สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพ Suzuki กับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือว่าเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิได้เลยทั่วประเทศ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สอง เดือน สิบสอง ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของเราผู้ใหญ่ใจดี เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างสำหรับทุกๆช่องทาง สามารถไปกดสั่งก็ได้ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง ตอนนี้มี สาม สีให้เลือกนะครับ สีดำ สีเบลด แล้วก็สีฟ้าเติมของครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อย สนใจก็กดสั่งกันได้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย ท่านผู้ชมครับสำหรับคอนเทนต์เนื้อหาข่าวสารในวันนี้จะเป็นประกาศผลสอบ ที่ผมตัดมาจากในไลฟ์สดหลังเกมเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งแมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สี่ประตูต่อศูนย์ ก็จริงอยู่นะครับว่าเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งเรื่องของสภาพทีมฟอร์มการเล่นทอฟฟี่สีน้ำเงินไม่ได้ดี แต่แมนยูอ่ะ สิ่งที่สำคัญคือเก็บชัยชนะในนัดที่ต้องเก็บได้ ได้สามคะแนน รักษาคลีนชีทนะครับ โอนาน่านี่น่าจะยิ้มแก้มปริ <laughs> แรดฟอร์ดยิงได้ อาจารย์ดูเซิร์กซียิงได้ บูโน่มีสองแอสซิสต์ส่วนพระเอกของงานคงหลีกหนีไม่พ้นอามัดเดียโลนะครับ น่าจะยึดตำแหน่งวิงแบ็คขวาตัวจริงแบบยาวๆ ชั่วโมงนี้ต้องเขาจริงๆ ประกาศผลสอบนะครับ นัดที่แมนยูไนเต็ด เอาชนะเอเวอร์ตันไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ระบบหน้าคู่ในตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งในจังหวะ เล่นเกมรับนะครับ จังหวะวิ่งบีบ pressing เซิร์กซีกับแรดฟอร์ดนี่ยืนเท่ากันเลยนะ ยืนเป็นหน้าคู่เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งในจังหวะเกมรุกเอง สองคนนี้ก็ดูจะยืนลายสูง ดังนั้นเนี่ย กองกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูโน่ กาเซมิโร่ เมนู ต้องกระเสือกกระสนแล้วก็พยายามอย่างหนักในการที่จะ สร้างสรรค์เกมในการที่จะบดบี้ต่อสู้กับแดนกลางของเอเวอร์ตัน ซึ่งเขามารอเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ในช่วงแรกเนี่ยเกือบเสียท่าเหมือนกันนะ ไปเสียบอลกลางทางแล้วโดนเขาแทง แต่ทีนี้เราต้องชมเดอะลิกนะครับ ที่ทำได้ดีในการผ่อนหนักเป็นเบาได้หลายลูกนะในช่วงแรกๆนะครับ ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่า ผมให้ แปด คะแนนนะครับ กด ยี่สิบสี่ ให้โอนาน่าอีกสักรอบหนึ่งละกัน เขาเก็บ clean sheet ได้แล้วสำเร็จนะครับ ดูจะเป็นนักเตะที่กระตือรือร้นมากๆเลยโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆเกมนะฮะ กูอยากเก็บ clean sheet อารมณ์ประมาณนี้เพื่อนอย่าปล่อยมากเพื่อนอย่าแจกมาก ใครที่เล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีนะ เออเฮ้ยแม่งทีม ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แนวรุกยิงกันได้ครบ กูขอไม่เสียประตูหน่อยละกันว่าจะได้กลับบ้านไปนอนหลับฝันดี มากันที่สามเซนเตอร์กันบ้างนะครับ มาสราอุย ผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ วันนี้เขายังคง have a good game มีผลงานที่ดีเสถียรแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ จังหวะการแก้ press จังหวะครองฟุตบอล ขยับเคาะเล่นง่ายๆ มัตไทเดลิกนะครับ วันนี้ผมให้ แปด คะแนนเลย เดลิกเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆนะครับ ในการซ้อนตัดสินใจนะครับ ที่จะจะเข้าจะออกในแต่ละจังหวะเนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการใหญ่กองหลังตัวสุดท้ายได้ดีมากๆ เล่นไป ห้าสิบหก นาที ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยเช่นเดียวกับมาสราอุย บ่งบอกความสำคัญของเขาได้เป็นอย่างดี วันนี้เอาไป แปด คะแนนนะครับ ส่วนตัวผมชอบเดลิกมากวันนี้ ช่วยซ้อนแมนยูไว้หลายจังหวะเลย สองสาม จังหวะที่เป็นหลังตัวสุดท้าย ลิซานโดมาติเนสวันนี้ให้ หก นะครับ ผมต้องหักลิชานะ จากการโดนใบเหลือง จริงๆวันนี้ลิชาควรจะได้ เจ็ด หรือ เจ็ดจุดห้า แต่จากการไปเสียใบเหลืองนี่ไง การเล่นไม่ละเอียดของตัวเองนะครับ แล้วมันเสียหายนะ เพราะว่าเราต้องการเขามากๆ แต่จากการที่เขาสะสมใบเหลืองครบโควต้าเนี่ย เกมหน้าแมนยูต้องปวดหัวนะครับ ในการใช้ลุคชอเนี่ยเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย คือมันไม่ใช่ว่าลุคชอไม่ดีนะ แต่ผมกังวลเรื่องของอะไรรู้ไหม สภาพร่างกายนั่นเองของลุคชอ ว่าจะเล่นได้แบบเกิน หกสิบ นาทีไหม ก็เอาใจช่วยนะครับ ลุคชอ น่าจะเป็นชอแหละ เล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย ส่วนลิชาวันนี้เอาไป หก อามัดเดียโร่นะครับ วันนี้ผมให้ เก้าจุดห้า คะแนนเลยครับ กด สิบหก มาอีกรอบหนึ่งซีวัยรุ่น วิงแบ็กขวานะครับ กับสองแอสซิสต์โอ้โห แบก แบกยับยับ ผมประทับใจเขาจังเลยอ่ะ จริงๆผมประทับใจเขามาตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วที่เขาโดดเด่นมากๆ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดูจะเป็นความหวังของสโมสรนะครับ แต่จู่ๆนะฮะ เล่นๆไปก็หายไปสำรองซะงั้น <laughs> มีข่าวว่าซ้อมไม่ดี เออผมก็งงนะฮะ ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่เมื่อเขาลงสนามเนี่ย เขาทำผลงานได้ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องของ การแย่งฟุตบอลนะครับ การขโมยบอล การฉก การพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายอ่ะมีจังหวะมุ่งบ้าง แต่ด้วยความที่ธรรมชาติมันเป็นปีกอะเนาะ มันก็ต้องมีตัดเข้าในมายิงบ้าง เป็นธรรมดา เป็นปกติ ขอแค่ปรับเรื่องของการตัดสินใจนะครับ จะยิงจะจ่ายให้มันละเอียดมากกว่านี้ ซึ่งวันนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าโหเข้าใจกว้างมากนะ ลูกที่จ่ายกับเซิร์กซียิงนะครับ ลูกสี่นี่ผมปรบมือให้เลยนะ ก็สมควรนะครับ ผมให้ไป เก้าจุดห้า เออ ให้ไปเลยนะ คือถ้าวันนี้ยิงได้สักลูกหนึ่งเนี่ย ผมจะให้สักสิบ <laughs> แหมมันก็จะเป็น perfect แบบ perfect สิบ เลยแต่ไม่เป็นไรนะเอาไป เก้าจุดห้า ฝากแบกด้วยเจออาร์เซนอล เดียโก้ดาโลนะเอาไปหก โอเค วันนี้ไม่ทำเรื่องราวให้มันชวนปวดหัวปวดกระบาล ถึงแม้ว่าจะมีแจกอยู่บ้างเหมือนกันในช่วงครึ่งแรก แล้วก็ยังคงเปิดบอลเหมือนเดิมนะครับเดียโก้ดาโลโอเค ไม่เป็นไรวันนี้โล่ สร้างความระทมกระบาลให้กับเด็กผีเนี่ยน้อยนะ น้อยกว่าทุกๆวันนะครับ วันนี้คะแนนของเขาคือ หก นะ คอบบี้เมนูนะครับ วันนี้ กับกาเซมิโร่ผมให้ เจ็ด คะแนนเท่ากัน เมนูเนี่ยจริงๆผมจะให้ เจ็ดจุดห้า นะ แต่ผมหักไปจุดห้าเพราะว่าไปโดนใบเหลือง ก็จะติดโทษแบนนะครับ ช่วยทีมไม่ได้ในเกมนัดหน้า ส่วนกาเซมิโร่เนี่ยก็ให้ เจ็ด วันนี้ถือว่า สองคนนี้ทำผลงานได้ดีนะครับ ในจังหวะช่วยกันเล่นเกมรับ ช่วยการเล่นเกมรุกนะครับ มันเป็นตำแหน่งที่มันต้องขึ้นลง work rate สูง พลังงานต้องมาเต็ม กาเซมิโร่มีเสียท่าบ้าง เมนูมีเสียท่าบ้าง เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ คือยังไงชั่วโมงนี้เนี่ยตัวยืนเป็นอูกาเต้อยู่แล้ว แต่มันก็จะต้องมีวันที่อูกาเต้พัก ดังนั้นใครจะมาจับคู่กันก็ตาม ผมก็ เอาใจช่วยนะให้ผลงานดีนะครับบูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ วันนี้ผมให้ ผมให้ แปดจุดห้า นะ วันนี้มีสอง แอสซิสต์วันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นได้ดีนะครับ ก็เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกฮาฟซ้ายอ่าใช้คำนี้ วันนี้มีสอง แอสซิสต์นะครับ ลูกที่เปิดให้แรดฟอร์ดได้ยิงนี่ลูกสูตรเลยน้ำหนัก เท้านี่ชั่งมาตั้งแต่บ้าน แล้วก็ลูกที่จ่ายให้กับเซิร์กซียิง ลูกนี้ดีมากเลยนะ ผมชอบที่แบบพอเห็นเซิร์กซีแล้วไหลให้เลยไม่มียึกยัก ก็คงอยากให้เพื่อนยิงประตูได้นะครับ โจซัวเซิร์กซีนะครับ อาจารย์ดูวันนี้ผมให้เก้าคะแนนนะครับ กดไลค์ให้เซิร์กซีหน่อยนะครับ เป็นเกมแรกเลยมั้งที่ได้เก้าคะแนนนะอาจารย์ดู ก็ขออนุญาตให้คะแนนเขาเยอะหน่อย จริงๆผมจะให้จะให้สักแปด อืม แต่ว่าเพิ่มมาคะแนนนึง อยากให้กำลังใจคือเราเนี่ยบ่นด่า วิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ดูนะ อยู่ในกรอบฟุตบอลนะ มาโดยตลอดนะครับ ผลงานเขาแย่มาก เขาไม่ยิงมาหลายนัด แล้วก็ลงไปเป็นภาระเพื่อน เล่นๆอยู่ เล่นๆไปเล่นๆมา เสียบอลไม่พัก เสียความมั่นใจ มีข่าวในการจะย้ายทีม แต่วันนี้เนี่ยทำประตูได้ หวังว่ามันจะเป็น ไฟนะที่จะจุดประกายในตัวเขาให้ กลับมาพยายามแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงให้ได้นะครับในยุคของรูเบน อโมริมนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยเล่นจนจบฤดูกาลเดี๋ยวค่อยว่ากันมันมีข่าวไงมกราจะไปคือถ้ามกราไปเนี่ย squad ตำแหน่งกองหน้ามันก็หายไปอีกที่หนึ่งถูกไหม ดังนั้นเนี่ยโอเค รอจบฤดูกาลเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คุณจะอยากย้ายคุณจะรู้สึกอยากกลับอิตาลีอันนั้นแล้วแต่แต่ว่า ช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยขอให้ ทำผลงานให้ดีนะครับเรียกความมั่นใจให้ได้เนี่ยพอมันเล่นแล้วมันมั่นใจได้เห็นไหมเพย์การเล่นสวยๆ จ่ายบอลออกซ้ายออกขวาดึงตัวประกบอะไรแบบนี้มันก็ทำได้ มาคัดแรดฟอร์ดกันบ้างนะครับวันนี้ผมให้ แปดจุดห้า นะแรดฟอร์ดวันนี้ทำสองประตูนะครับ ลูกแรกที่ยิงเนี่ยวางเท้ายิงดีมากนะถึงแม้ว่า แบนเวตเนี่ยจะกลัวบอลมันไม่เข้าก็ตาม แต่ต้องชมนะครับเขาขยับเคลื่อนที่ได้ดีแล้วก็วางเท้ายิงได้ดีแรดฟอร์ดเนี่ยยังคงถูกโฉลกนะกับการเปลี่ยนโค้ชกูอยากเปลี่ยนโค้ชทุกสัปดาห์เลยโว้ย <laughs> แล้วก็ลูกสามเนี่ยอันนี้ลูกเก่งเลยนะ เป็นจังหวะวิ่งตัดหลังกองหลังนะครับขอแค่มีตัวจ่ายแล้วเขาเข้าสู่พื้นที่อันตรายเนี่ยเขายังมีทีเด็ดเรื่องของการยิงประตู มาฝากแฟนๆได้ตลอดนะสำหรับ ด็อกเตอร์ประธานนะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ <laughs> แม่พอพูดถึงยศแบบนี้วันนี้อาจารย์ยังก็ลงนะลงไปแจกไม่พักเลย ในส่วนของตัวสำรองนะครับแฮร์รี่แม็กควายเอาไป ห้าจุดห้า นะลงไปช้ามากเลยแล้วก็ เข้าใจได้ครับเพราะว่านักเตะเนี่ยเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บยังต้องเคาะสนิมสำหรับแฮร์รี่แม็กควายก็เอาใจช่วยนะครับให้ ฟิตฟิตสมบูรณ์เราต้องการทุกคนลูกชอเนี่ยผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกันเอาไปเท่าแฮร์รี่แม็กควาย ถ้านัดหน้าลงตัวจริงตามที่คุยกันเอาไว้ก็ขอให้เล่นได้แบบนานๆนะลูกชอนะ เมสันเมาส์ลงมานาทีแปดสิบก็ไปห้าคะแนนแล้วกันครับเวลาน้อยไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่ครับเมสันเมาส์ มานูเอลอูกาเต้ผมให้หกคะแนนนะครับผมรู้สึกลงไปแล้วตรงกลางเนี่ยสมดุลมีความ balance แล้วก็แย่งฟุตบอลได้บ่อยอเลฮานโดกานาโชนะครับผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกันสำหรับกานาโชนะ ก็ ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางแล้ว ครองบอลไม่ค่อยได้อะกานาโชต้องออกข้างอะ ไปรับบอลริมเส้นน่ะเออกานาโชอ่ะต่อไปนะครับมากันที่บทสัมภาษณ์หลังจบเกมอโมริมนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านทาง บี บี ซี เขาบอกว่า ฟอร์มการเล่นของเราในวันนี้ถึงแม้ว่าจะชนะ สี่ศูนย์ แต่มันยังคงห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบอีกเยอะมากๆคือมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี อาจจะไม่ได้สวยงามทั้งหมดแต่เราเนี่ยทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เราทำงานหนัก เราก็คว้าชัยชนะได้ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าหนทางมันยังอีกยาวไกล ช่วงแรกคุณจะรู้สึกเลยว่าโอเค เราดูดีแต่หลังจากนั้นเอเวอร์ตันก็กลับมา control เกมได้ เราเนี่ยได้ประตูขึ้นนำแล้วก็มาได้ลูกสองในช่วงเวลาที่มันเหมาะเหม็ง ถูกที่ถูกเวลา มันทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนไป คุณไม่สามารถจะมองไปที่ผลลัพธ์อย่างเดียวได้หรอกนะ คุณต้องมองไปที่วิธีการที่จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันปรากฏ มันก็เหมือนกับก่อนเริ่มเกม มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ ผมมีความสุข ผมมีความยินดีที่ทีมชนะในวันนี้ แต่มันก็จะมีงานอื่นที่คุณต้องทำหลังจากเก็บชัยชนะ เราต้องโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่นมากกว่าจะมองที่ผลการแข่งขันอย่างเดียว คุณจะรู้สึกได้ตลอดเกมว่าเราเนี่ยไม่ได้โชว์ฟอร์มดีเดอะไร มันเหมือนกับรถไฟเหาะขึ้นขึ้นลงลง มีทั้งช่วงเวลาที่ดี แล้วก็มีช่วงเวลาที่น่าปวดหัวกุมขมับด้วยเช่นเดียวกัน เราจำเป็นต้องซ้อมแล้วก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไข เรื่องของการทำประตูเนี่ย ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆนะ เซิร์กซีทำได้ดี มันดีในแง่ของความมั่นใจต่อตัวเขา เรามีไอเดีย เราต้องการคนที่มีสภาพความฟิต ความสด ลูกทีมของผมอ่ะช่วยผมได้เยอะมากๆ แล้วผมก็ยินดีกับผลงานของพวกเขาด้วย ในส่วนของมาคัสแรดฟอร์ดที่ทำได้สองประตู ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชทุกอย่างเนี่ยมันจะดี ไม่ใช่แค่ในเคสของแรดฟอร์ดหมายถึงคนอื่นๆด้วย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันก็ดี แต่มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพัฒนาสำหรับแรชชี่เขาทำได้ดีมากกว่านี้ และรวมถึงคนอื่นๆด้วย เราต้องพัฒนาขึ้นไปอีกสำหรับอามัดเดียโลเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์จริงๆ เขาทำได้ยอดเยี่ยมมาก แต่ <laughs> ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกเช่นเดียวกัน เขามีช่วงเวลาที่ดีนะ แล้วก็สำหรับลุยส์ฟานิสรอยอ่าอโมริมเนี่ย ชื่นชมแล้วก็ให้เครดิตลุยส์ฟานิสรอยนะครับ เขาบอกว่าลุยส์ฟานิสรอยเนี่ยช่วยอามัดเยอะมากๆ เรื่องของจังหวะเพการเล่น และตอนนี้อามัดก็กำลังช่วยเหลือผมอยู่ ผมชอบตรงให้เครดิตรุดฟานนี่แหละ คือก็ไม่ลืมว่าคนที่ให้โอกาสอามัดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถึงแม้มันจะแค่สี่นัดเนี่ย แต่คนที่จับอามัดเล่นเป็นตัวจริงในตอนนั้นคือรุดฟานิสรอยนะครับ เป็นการส่งไม้ต่อจากรุดฟานมาถึงอาโมริมได้ดีมากๆ คือมันไม่ต้องเสียเวลาในการมาเรียกความมั่นใจอามัดเลย คือมั่นใจมาอยู่แล้วอะจากผลงานในช่วงสี่นัดกับรุดฟานแล้วก็มาต่ออาโมริม แอสซิสต์ให้แรดฟอร์ดยิงตั้งแต่เกมแรกที่พบกับอิปสวิชอ่ะ ถูกจับเล่นตำแหน่งวิงแบ็กขวาก็ไม่อิดออด ให้เล่นเกมรับก็เล่น ให้เล่นเกมรุกก็เล่น ผลงานของอามัดเดียโลนะครับ ลงเล่นไป เก้าสิบ นาที สัมผัสบอล เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ สี่สิบสอง ครั้งจาก สี่สิบเก้า ครั้ง จ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย โอ้โห เยอะมากนะครับ สิบเอ็ด ครั้ง สร้างโอกาสได้ สาม ครั้ง ทำแอสซิสต์ได้ สอง ครั้งนะครับ สอง ประตู เลี้ยงผ่านคู่แข่งใน สี่ ครั้ง สกัดบอลได้สำเร็จ สี่ ครั้ง แล้วก็เอาชนะการปะทะกับคู่แข่งเนี่ย มากถึง สิบสอง ครั้ง โอ้ ชนะในการปะทะนะแย่งฟุตบอลเนี่ยเยอะมากนะครับ ฉกบอลเก่งมาก แล้วก็อาโมริมนะครับ บอกว่าเขาอ่ะถึงแม้จะคุมทีมอยู่ข้างสนาม แต่ก็รู้สึกเหมือนลงไปเล่นกับนักเตะทุกคน ผมอยากจะช่วยเหลือลูกทีมของผม พวกเขาอ่ะทำผลงานได้ดี ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวพวกเขาอย่างมาก มากกว่าที่พวกเขาเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองซะอีก ผมจะพยายามช่วยเหลือพวกเขา แล้วก็สำหรับผลการแข่งขันในวันนี้ แทนที่จะบอกแฟนๆว่าเราเนี่ยเล่นได้ดีแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก เรายังมีงานมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำอีกเยอะ มันต้องใช้เวลา บางทีเราก็ไม่ได้เล่นกันดี แต่ทุกคนเนี่ยช่วยกันรับผิดชอบ เล่นเกมรับป้องกันร่วมกัน ตอนนี้แฟนๆ ขอเพียงแค่เราอะทำงานหนักต่อไป พวกเขาอยากจะให้พวกเราอะเล่นฟุตบอลที่ดีมากกว่านี้ และเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เจ๋งนะครับ รูเบน อโมริม ก็หวังว่าจะทำงานหนักแล้วก็ต่อยอดพัฒนารูปแบบการเล่นให้มีทรง พยายามเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะครับ ต่อจากนี้สำหรับพี่เจ๋งนะ เกมหน้านี่ของจริงและศึกหนัก ในการบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลนะครับ เจอกับพี่ต้านะ แล้วแมนยูสถิติในการไปเยือนเอมิเรตเนี่ย ไม่ดีมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยไปปวดหัวช่วงกลางสัปดาห์ ตอนนี้ขอมีความสุขก่อนละกัน ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็เกม เอฟ ซี ออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมให้เล่นลากยาว ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายปีเลยนะครับ มีกิจกรรม มีอีเวนต์ มีของแจกมากมาย สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เอฟ ซี Online Thailand สำหรับลิงก์การโหลดเกมอยู่ในช่อง Description ด้านล่าง เอฟ ซี Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ